เปลี่ยนจุดไปจุด
ส่วนท่านพอพรานเพชรเจอน้องสาวที่พลัดพรากกันมาหนึ่งคืนนะครับพลัดพรากกันมาหนึ่งคืน
ฮะ
ครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นฟุตบอล
เพิ่งแยกกันเมื่อตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้เองนะครับ
อ่ากระชับมิตรระหว่างสปพ
วันนี้ได้มาพบกันอีก
อ่าบุรีรัมย์เขตหนึ่งกับสุรินทร์เขตสามครับ พบกันที่
หลอกจับแต่มือเขาแต่ไม่ติปสักที
อ่าโรงเรียนโคกลากา
โรงเรียนบ้านโคลกาครับ
บ้านโคกลากาอำเภอเมือง
จับหมดคืน
เมืองแปดครับอำเภอ
เมือง
นะครับ
เมืองตำบลบ้านบัว
แปด ครับตำบลบ้านบัว คราวนี้
บอลอยู่ที่ธวัชชัยคืนหลังไปที่วีระ
บุรีรัมย์เป็นเจ้าภาพครับปีนี้ปีหน้าอาจจะเป็นสุรินทร์
นำไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับ
วีระมาที่พอโอ
นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยการยิงของท่านผอชัชบาลการ
เดโชพลชลที พอคู่มีแต่ให้ครับ
assist ของท่านผอ
ใครอยากได้ส่งใบคู่มานี่คือกรรมการ
เขตครับท่านฉลาดสายโยธา assist ไปนะครับคือนำนะครับเอ่อท่านผู้บริหารเขต
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ตลอดการ ของสุรินทร์เขตสาม
ซีเรียนเขตสามแล้วนะครับ ก็เป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับ
พี่รอ
เป็นสัมพันธไมตรี
หมายเลขสิบสามพออนุโรธ
ระหว่างผู้บริหารนะครับ
พี่รอยับคลังครับพี่รอ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผลศึกษาบุรีรัมย์เขตสามนะครับ
นี่คือผู้เล่นอาวุโสสุดในสนามครับปีนี้พี่รออายุ
นะเดินทางมาเยือน ผู้บริหารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาผลศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งโดยการนำของท่าน
61 ปี นะครับหมายเลข 13 อนุโรธรุจิยาปนนท์
ผอ
30 กันยายนนี้เราจะมี
ฉลาดสายโยธานะครับแล้วก็ท่านผู้ท่านรองผอเขตนะครับท่านโพชัน
แมตช์ มุทิตาจิตท่าน
คุณาพรมท่านผอท่านรองผอ
บุรีรัมย์ทำเกมขึ้นมาสุรินทร์สามยังไม่ผ่านแดนเลยนะครับนี่
มนพคงเสนาแล้วก็ท่านประสิทธิ์นะครับท่านประสิทธิ์
กัปตันไม้หมายเลข 24ยืนผิวปากรอ
วิเศษ
บอลไม่มาสักทีนะครับเป็นบอลทุ่ม
แล้วก็ทีมงานของผู้บริหารเมือง นะครับ เมืองในในกลุ่มอ่าสี่สี่อำเภอครับ
ฝั่งขวา
ของเขตหนึ่งเนี่ยมีสี่อำเภอนะครับ
โอ้โห scoreboard น่าจะระบบไฟมีปัญหานะครับ
ครับ ผ่านไปสิบกว่านาทีนะครับก็ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ
ครับรถยนต์หมายเลขกไก่ออ่าง 9124 นะครับ หมายรถหมายเลขทะเบียนกไก่ออ่าง 9124 นครราชสีมานะครับ ขยับรถให้ด้วยนะครับรถที่ท่านจอดขวางจะออกนะครับ
อันนี้ภาพ รวม
จะออกไปเอากับแกล้มนะครับ เพราะฉะนั้นท่านรีบไปขยับให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่มีกับแกล้มกินกัน ครับ
อันนี้บรรบรรยากาศครับบรรยากาศ
พอกับแกล้มยังเหลือครับรถจะออกไปเอาเครื่องดื่มนะครับ
พอตะลุงเหล็กครับอันนี้พอตะลุงเหล็ก
รถที่ท่านจอดขวางจะออกไปเอาเครื่องดื่ม ขอให้ท่านให้ไวนะครับ สุธีจ่ายสายออกข้างให้กับมิตรชัย หมายเลข 56 มิตรชัยเข้าในมาที่ปราโมทปราโมทดึงดึงไม่ผ่านกองหลังบุรีรัมย์บอลมาที่หมายเลขสามปล่อยให้กับเจ้านาย เจ้านายหลอกหนึ่งจังหวะแล้วเปิดเข้าในติดที่วีระวีระสั้นๆ ที่เดโชพลออกข้างมาที่ ติดหมายเลขยี่สิบเก้าธวัชชัยเข้าไปตามบอลมาที่กัปตันรออนุโรธรุจยาปนนท์หลอกสองจังหวะสามจังหวะ กรรมการให้เล่นต่อบอลมาที่วิรัตวิรัตโดนวางครับลูกนี้
ครับตอนนี้ฟรีคิกครับฟาวล์ฟรีคิก
ได้บอลฟรีคิก
อ่าจากสุรินทร์
35 หลา
สุรินทร์ได้ฟรีคิกนะครับ ระยะ 35 หลา
ถึงกลางสนาม กรรมการบอกรอนกหวีดก่อนนะครับ
จะเข้าหรือไม่ครับ
เรียกกำแพง กำแพงถอยไป 10 หลา 24 วิรัตปัญญาคิดกับดันไม้ปั่นด้วยขวา
ยิงไปแล้วครับ
จอยโค้งโอ้โห
โอ้ข้ามคานครับ ข้ามคานโอ้อย่างหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับ
ข้ามคานไปมิลเดียวนะครับนี่
อันนี้ทีมทีมงาน ทีมงานอีกชุดหนึ่งครับ ทีมงานอีกชุดหนึ่ง
เป็นตั้งเตะของบุรีรัมย์ขึ้นมาที่หมายเลขห้า
ทีมทีมงาน อันอันอันนี้ศูนย์ศูนย์หน้าตัวยืนครับ
ไปที่หมายเลขห้าอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์หน้าตัวยืน
ตัวยืน
เปลี่ยนชุดเลย
ตัวนั่งตัวนั่ง
เออยกสุดเลย
ศูนย์หน้าตัวยืน
กัปตันวิรัตขอ
อ่า
ตัวยืนตัวยืน
เปลี่ยนส่ง
ตัวยืนตัวยืน
ตัวนั่ง
คันเซอร์ลงไปนะครับ
แล้วตัวนั่ง
นี่คือเซอร์ดรุนเจนจบ
อันนี้ยืน อันอันนี้หัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีม
41
บอกยามันจะ
ลงไปที่มิตรชัยข้างเดียวกัน
ขยับรถ แต่ว่าอยู่ใน quarter เดียวกันเปลี่ยนตัวก่อน
อ๋อ
สุวรรณไปไหนลูก
บอลหลุดที่
ตอนนี้
สุวรรณอ่ะ
29เปิดอยู่ในทางซ้ายทิ้งด้วย
อันนี้ของกลุ่มเมืองแปดครับทีมงานกลุ่มเมืองแปดครับเข้มแข็งหมดเลย
เอา
อันนี้ออก YouTube นะครับ
ซ้าย
ทีมทีมงานตัวยืนตัวยืน
เจ็ดเบิ้ลคืนให้กับ 29 ซึ่ง
ตัวยืนกลุ่มเมืองแปดครับ อ่า
บอลวิรัต
โอ้ฟิตมากประธานกลุ่ม
ดูอีกครั้งหนึ่ง 29 เจอกับวัดชัยวัดชัยดึง
ฟิตมากครับฟิตมาก
อยู่หน้องสารนี่มาแทน
ไม่ได้ไหลมา
นี่มาจากจากอ่าไหนก่อน
จะให้กับปราโมทบอลหลุดที่ถึงคันเซอร์
อยู่ที่ไสวัน
ตัดออกเป็นทุ่มของสุรินทร์สาม
โอเคครับสำหรับ
ขึ้นมาพี่ตียังไม่โดนบอลเลยครับเล่นไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนี่
คลิปนี้นะครับ หยุดอยู่ที่กลุ่มเมืองแปดครับสวัสดีครับ
ใช่ไหมพี่เฟซบุ๊กไลฟ์ไหมเนี่ย
ไลฟ์สด หึ